ขา
โอ้ย
ส่วนมือหันบ่เบิ่งจักเทื่อโอ้ยตั้งสิบกว่าโตเอาเสียมสวดลง
ทั้งพี่ก็ปลูกบักเขียบบักหยังเพิ่น
มันปลูกบักเขียบเนื้อปีเดียวแล้วเต็ม
เออ
แม่ม่วนนี่ปลูกลง เบี้ยมันก็เอาน้ำมือนั่นเดียวเอาอยู่ใน
เออ หดดอกไม้ดอกตอกเพิ่นแหละ อืม
นกขา
เนี่ย
แบบนี้หลาย
แข็งแรงแข็งแรง
มัน
สวัสดีปีใหม่
ก็ไปกิน หมดบ่หันเด้อ
มื้อนี้วันที่หนึ่งเดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีแม่แข็งแรงพึ่ง หดต้นไม้เสย โอ้ยเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ พูนทุ่งนาเรา ลูกเขยเราไถหว่านข้าวแล้ว อืม
ยายนางบ่เป็นมันปลูกไป
ต้นไม้ ดอกไม้ต้นกล้วย เราปลูกไว้ นี่คือดอกไม้เราตัวนี้ เนี่ย นี่พ่อปลูกไว้แม่ปลูกไว้โอ้ย โอ้ยลูกโป่งเพิ่นจัดงานวันเกิดเพิ่นเมื่อคืนเหลน ทุ่งนา ทุ่งนาที่อำเภอพิบูลมังสาหารเนี่ยนู่น